หนังสือเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ รวบรวมโดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ วันที่ สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดย สาระธรรม
เรื่องที่สี่สิบหก พระองค์ที่สิบ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะนั้นสงครามโลกเหมือนจะยังไม่สิ้นสุด หลวงพ่อท่านก็เป็นพระนักเทศน์ วันหนึ่งมีชาวราชบุรีได้นิมนต์ท่านไปเทศน์ พอรุ่งขึ้นเขาก็นิมนต์ท่านไปฉลองขึ้นบ้านใหม่ ให้ไปสวดมนต์เย็น บ้านนั้นเขานิมนต์พระไว้เก้าองค์ เจ้าคุณธรรมเสนานีวัดสัตนาถ เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเป็นหัวหน้า เมื่อไปถึงที่บ้านเขาตอนเย็น ปรากฏว่ามีพระนั่งอยู่แล้วหนึ่งองค์ ดูแล้วอายุก็ไม่ต่างกับหลวงพ่อ ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่ออายุยังไม่ถึงสามสิบปีเลยนะคะ พระองค์นั้นหน้าตายังหนุ่ม ผิวพรรณดีค่อนไปทางเหลือง หน้าตาอิ่มเอิบ หลวงพ่อมองดูแล้วก็ชอบใจ พระทุกองค์ที่ไปก็ชอบใจ ท่านนั่งอยู่แถวหน้า เจ้าคุณธรรมเสนานีตอนนั้น ท่านก็อายุสักห้าสิบปีเศษ หน้าตามีอายุกว่าพระองค์นั้นมาก แต่เมื่อท่านเจ้าคณะจังหวัดขึ้นไป พระองค์นั้นก็ไม่ขยับหลบท่านเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคุณธรรมเสนานีท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านก็นั่งถัดลงมา แล้วองค์ที่เหลือก็นั่งรองต่อลงมาตามลำดับไป ทีนี้ปรากฏว่าพระที่เจ้าบ้านเขานิมนต์มานั้นมีเก้าองค์ เมื่อรวมท่านองค์นี้ที่มาถึงก่อน รวมเป็นสิบองค์ เมื่อถึงเวลาสวดมนต์ องค์นี้ท่านก็สวดได้ไพเราะจับใจมาก เสียงท่านมีความกังวาน ฟังแล้วระรื่นหู เมื่อสวดมนต์เสร็จท่านก็กลับ หลวงพ่อกับคณะก็กลับ พอรุ่งเช้าท่านก็ไปอีก ไปนั่งอยู่ก่อน ขณะเวลาที่กำลังฉันข้าวอยู่นั้น ท่านเจ้าคุณธรรมเสนานีด้วยความสงสัยว่าพระองค์นี้หน้าตาดูยังหนุ่ม แล้วเหตุใดจึงมานั่งอยู่หน้าสุด ที่จริงควรจะอยู่ข้างหลัง ท่านก็เลยถามพระองค์นั้นไปว่า ท่านขอรับ ผมขออภัยเถอะ ท่านบวชมากี่พรรษาแล้ว ท่านตอบว่า ถ้าจะนับพรรษานี่ นับไม่ค่อยได้หรอก เดี๋ยวขอดูใบสุทธิก่อน แล้วท่านก็ล้วงไปในย่าม หยิบเอาใบสุทธิออกมาส่งให้ท่านเจ้าคุณ ปรากฏว่าบวกลบเลขแล้วได้สามร้อยปีเศษ เป็นอันว่าท่านบวชมานานสามร้อยกว่าปีแล้ว นี่ไม่ใช่อายุท่านนะ เจ้าคุณธรรมเสนานีก็ส่งใบสุทธิให้พระทุกองค์อ่านดู พระทุกองค์ก็เห็นกันหมด เมื่อพระฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยและให้พรเสร็จ ท่านก็ลากลับก่อน ท่านเดินลาญาติโยมแล้วก็เดินลงบันไดไป บ้านนั้นเป็นบ้านของนายสารเปาเล้ง ที่คลองแพงพวย ท่านเจ้าคุณได้ถามเจ้าของบ้านว่ารู้จักพระองค์นี้ไหม นิมนต์มาจากไหน เจ้าของบ้านก็ตอบว่า เขาไม่ได้นิมนต์ท่านมา ก็เลยเดินตามท่านลงไป จะได้ตามไปดูว่าท่านอยู่วัดไหน พอดีท่านลงบันไดไปแล้ว ก็หายไปไม่มีใครเห็นเลย ไม่ทราบว่าไปทางไหนแล้ว หลวงพ่อบอกว่าท่านเองก็เคยเป็นเจ้าคณะจังหวัดที่นี่ แต่ท่านก็ไม่เคยเห็นพระแบบนี้มาก่อนเลย จริยาน่าเลื่อมใสมาก รูปงาม เสียงก็เพราะ แต่ก็แปลกที่กลางวันแสกๆ ท่านเดินหายไปในทุ่งโล่งได้ยังไง นี่ก็กลายเป็นเรื่องอัศจรรย์ เรื่องของพระองค์ที่สิบ ก็เป็นอันจบแค่นี้ โปรดติดตามรับฟังเรื่องจริงอิงนิทานของพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำในตอนต่อไปนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ